ธรรมะสวัสดีครับนักเรียน วันนี้ก็เจอกันอีก เป็นวันพฤหัสที่ 23 นะ วันพฤหัสที่ 23 การบ้านเมื่อวันพุธที่ 22 3 หน้านะ 196 กับ 197 ส่งทางคลาสรูม หรือถ้าใครจะส่งทางโรงเรียนก็ต้องเขียนในใบงานมา ทำใบงานเพิ่มขึ้นมา เขียนแต่คำตอบก็ได้ เพราะว่าโจทย์ครูมีแล้ว ครูดูที่คำตอบอย่างเดียวก็ได้ แต่ถ้าใครทำในหนังสือ ก็ถ่ายส่งทางคลาสรูม ไม่ต้องส่งหนังสือ เพราะหนังสือเราเรียนทุกวันเลย เราต้องใช้เรียน ถ้ามาส่งทางเรียน นักเรียนจะไม่มีหนังสือเรียนนะครับ หวังว่าคงเข้าใจนะเพราะนั้นเรามาเฉลยหน้าที่ เป็นการบ้านเฉยๆ ก็คือหน้า 198 ข้อที่ 1 ข้อที่ 3 ข้อที่ 3 ย่อย ต่อจากหน้า 197 นะ เขียนประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ความว่า 32 คูณกอไก่ 32 คูณกอไก่ เท่ากับ 11200 11,200 แล้วก็ตอบว่ากาต้มน้ำราคา 350 นั่นเอง ก็คือเอา 32 ไปหาร 1122200 นั่นเอง ตอบ 350 บาท ต่อมาข้อ 3 คอมพิวเตอร์ราคาเครื่องละ 13,900 บาท อันนี้ก็คือเอา 7 ไปหาร ราคาทั้งหมดนั่นเอง ต่อไปข้อ 2 นักท่องเที่ยวจ่ายค่าเครื่องบินคนละ 10,700 บาท 10,700 บาทนั่นเอง นะ อันนี้ก็คือเอา 16 ไปหาร 100,000 กว่า ก็จะตอบ 10,700 บาท ต่อไปข้อ 3 แม่ค้าขึ้นต้นไม้เนี่ย ราคาต้นละ 45 บาท นะ 45 บาท ต่อไปข้อ 4 เลย ร้านค้าขายข้าวสารราคากระสอบละ 3,250 บาท 3,250 บาท ข้อที่ 5 กล้องมีเงิน อันนี้แต่เขาถามกบมีเงินเท่าไหร่ตอบกบมีเงิน700บาท นะเพื่อไม่เยินเยอะก็ตอบเลย กบมีเงิน700บาท เอาเป็นว่าการบ้านนี้หน้านี้นักเรียนตรวจไปแล้วนะครับ ต่อไปเป็นการบ้านของวันนี้ ก็คือนักเรียนต้องทำหน้า198เดี๋ยวก่อนโทษทีไม่ใช่198 199กับ200นะ198กับ199กับ200นะครับ199นี่ก็ไม่ต้องอธิบายมาก แต่นักเรียนต้องมีการเขียนหนังสือด้วย เช่น ทำสักข้อหนึ่งก็ได้ข้อที่1นักเรียนก็เขียนไปตามลำดับนะ อันนี้นักเรียนจะเขียนว่ามีดินสอ 1,272 แท่งก่อนก็ได้ กล่องใส่1ใบบรรจุดินสอ24แท่งเป็นบรรทัดที่2คือเราจะเอาตัวตั้ง ขึ้นก่อน เราเอาตัวหาร มาเขียนบรรทัดที่2บรรทัดที่3เราก็บอกว่า ดินสอบรรจุอยู่ในกล่อง 1,272 หารด้วย24ในแนวเขียนในแนวนอนนะเป็นเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ว่า 1,272 หารด้วย24แล้วก็หาคำตอบเลยเท่ากับ53ใบ และเราก็ตอบเลยตอบดินสอบรรจุอยู่ในกล่อง53ใบ จบแล้ว ทีนี้ข้อ2ก็ทำแบบเดียวกันนะ คือต้องมีการเกริ่นก่อนว่ามีอะไรอยู่ในข้อความเขียนลงมา แล้วก็สรุปเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แล้วก็หาคำตอบมา แต่อันเนี้ย ข้อ2เนี่ยจะมีการทำถึง2ตอน หาร2ครั้ง นะ ถึงจะได้คำตอบ ทำการแก้ปัญหา2ครั้ง ต่อมา100 200หน้า200นี่ก็ ตอบมาตามที่ เขาถาม ทีนี้คำตอบมันอาจจะไม่ตรงกันเพราะว่าเขาให้สร้าง โจทย์ให้สมบูรณ์ นะเพราะฉะนั้นนักเรียนเขียนตามครูก็ได้เขียนพร้อมกับครูมันจะได้เหมือนกันตอบเหมือนกัน ร้านอาหารขายอาหารถุงราคาถุงละ เท่าๆกัน18ถุง ได้เงิน720บาท อ้าวเขียนคำถามเหมือนกับครูเลยเขียนว่าร้านอาหารขายอาหารถุงราคาถุงละเท่าไหร่ ร้านอาหารขาย อาหารถุง ราคาถุงละเท่าไหร่ ทันไหมครับ ต่อมาข้อที่2เลยคำตอบนักเรียนตอบเอง ข้อที่2นักเรียนก็เขียนคำถามว่า แม่ค้าขายผ้าได้กี่เม็ด แม่ค้าขายผ้าได้กี่เม็ด จะได้ตอบเหมือนกัน ต่อไปข้อ3เขียนคำถามว่า จัดเป็นแถว แถวละเท่าเท่ากัน ได้25แถว ข้อความที่หายไป เขียนว่า จัดเป็นแถว แถวละเท่าเท่ากันได้25แถว คำตอบนักเรียนตอบเอง ข้อ4ตรงที่หายไปเขียนว่าน้องมีเงิน80บาท น้องมีเงิน80บาท ข้อที่5ข้อที่5องุ่นราคา องุ่นราคากิโลกรัมละ80บาทเติมว่า มีนานำเงิน ติดตัวไป640บาท เขียนว่าชื่อคนนะมีนา นำเงินติดตัวไป640บาท อ่ะ ทำแค่นี้ ข้อ6ไม่ต้องทำ ทำแค่ ข้อ5 5ข้อย่อย ข้อ6ไม่ต้องทำนะสรุปแล้ว การบ้านวันนี้199แล้วก็200 199กับ200นะ2หน้าเองนะครับ นะโดยที่นักเรียน อันนี้ไม่ต้องส่งนะเตรียมไว้เฉลยอย่างเดียว เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็อาจจะไว ขึ้นนิดหนึ่ง ครูก็ขอลานักเรียนไปก่อนครับสวัสดีครับ